เกลี้ยงแผงคอหวยแห่ซื้อเลขมงคลเจ้าคุณพระ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันที่ 26 มกราคม 2564 นะคะ เมื่อเวลา 8 นาฬิกานะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถาน และท่าวาสุกรีบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิด ของเจ้าคุณพระสินินาฏพิลาสกัลยาณีนะคะ ซึ่งมีวันคล้ายวันเกิดตรงกับวันที่ 26 มกราคม 2528 นะคะ ต่อจากนั้นนะคะ ก็ได้เสด็จไปยังท่าวาสุกรีนะคะ เขตดุสิต เพื่อทรงไถ่ชีวิตโคจำนวน1คู่ กระบือจำนวน1คู่ กับทรงปล่อยนกและก็พันสัตว์น้ำ ในโอกาสนี้เจ้าคุณพระสินินาฏพิลาสกัลยาณีได้เสด็จในการนี้ด้วยนะคะ แน่นอนนะคะ บรรดาคอหวยนี่แห่ซื้อเลขมงคลของเจ้าคุณพระเกลี้ยงแผงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขวันเกิดของท่านนะคะ คือ 26 นะคะ แล้วก็พ.ศ.เกิดของท่านคือ 2528 นะคะ มีอายุครบ 36 ปีนะคะ เลข 36 ก็เกลี้ยงแผงเช่นกันนะคะ ซึ่งเลขมงคลในงวดนี้ 26 25 28 แล้วก็ 36 นี่เกลี้ยงแผงนะคะ บรรดาคอหวยจับจอง แล้วก็แห่ซื้อเกลี้ยงแผงหมดแล้วนะคะ เลขมงคลดังกล่าวนะคะ สวัสดีค่ะ